What the
มีเลี้ยวซ้ายได้เลี้ยวซ้ายได้ไปเมืองอีกฝั่ง เฮ้ยกูอยากได้จักรยาน
มึงเอากูเนี่ย
เยอะจังเลยว่ะ
ถึงเมืองใหม่แล้ว
พี่เอ็นได้หาอะไรมาซ่อมรถนะยาว
อุ้ยไม่เรื่อง skill ซ่อมรถเลย
เอ้ยชนเลยชนชน
เข้ามาก็หาแต่ปืนเลย
ปึ๊บอีกที
ถอยแล้วชนถอยแล้วชน
ได้ได้ ชิปหาย
เวทพ่วงเลย
ได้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 
ฝืนเลยฝืนเลย
อีขี้จะรู้ตัวแล้วแล้วขี้จะหลุด
<laughs>
โอ้
ขี้จะหลุดตูดแล้วเว้ย
โอ้ โอ้เจ็บโอ้ กูหิวเว้ยกูหิวกูหิว
ๆเป้กูจะเต็มหลอดแล้วหิวกูจะเต็มหลอด
ตรงไหน ตรงไหน
เมืองใหม่
แล้ว
ตรง
ตรงไหนก็ได้เคลียร์เคลียร์เคลียร์เลยต้องเคลียร์แล้วนี่คือเมืองแล้วนี่คือเมือง
โอเคโอเค โอ้
หาที่จอดกูถอยไหมกูถอยไหม
โอ้โห
เมืองใหม่มั้ยหละมึง
โอ้โห
เก market
มีห้างอยู่มีห้างอยู่
อีกที่
ไปหาที่โล่งๆก่อนเถอะไอ้เหี้ยให้มันจุกได้
แค่ไปแค่ไปแค่ไป นู่นนู่นลานจอดรถอะลานจอดรถไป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 
เฮ้ย
เออ
หยุด
อีกแล้ว
เป้ เออ โอ้ยจุกจุกจุก
จุกจุก
ยิงยิงยิง ไอ้เหี้ย ไอ้หี
โอ้ my god
โอ้กระตกกระตกกระตกอย่าค้างนะมึง
จะเคลียร์ตั้งแต่สะพานมา
โอ
ค้างกูแตก้นะ
เออ
my god
ปีนได้ไหมปีนได้ไหมกูกด
ตามมาตามมาตามมา
F ไม่ใช่ไม่ใช่กดไงกดไงกดไง
ทุกคนแยกย้ายก่อนฮะ
มึงอยู่กับใครอยู่กับเป้
ไอ้เหี้ย
เออ
จงดีเป้จงดีมันไปหามึงหมดเลย
เอฟอะ แล้วไอเอฟอะ
อยู่กับกูอยู่กับกู
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
โอเคโอเคโอเคแยกก่อนแยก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 
กูปีนกูปีนกูปีนแล้วกูได้กูปีนแล้วกูปีนแล้ว
ขึ้นรออยู่รออยู่รออยู่
เจอกันทุกคน
ลั่นอยู่ลั่นอยู่
กระสุนจะพอยิงไหมเนี่ย
ไปไป
ได้อยู่กูมีอยู่ 200
สโคปปืนก็ไม่มีไอ้เหี้ย
เฮียวะเนี่ย ปอน ยังอยู่หรือเปล่า
ฮะ ยังอยู่ยังอยู่ ไปวิ่งเล่นอยู่ริมตลิ่งอยู่ตอนนี้
โอ้
ไม่มีปืนกล
กูจะทำยังไง
แม่งโคตรรัววอตีเลยเนี่ย
มันติดตรงที่ตัวกูหิวเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเอาอาหารมาประทังชีวิตก่อน เป้เอ้ยเป้
ใต้ตึกน่าจะเพียบ
ใช่ใช่
แล้วกูปรับซอมบี้เยอะด้วย เรียบร้อย แตกดี
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีอีกโซนตั้งโหกูว่าอยู่เมืองนี้ยาวไอ้เหี้ย ไม่รู้มันจะมีร้านปืนไหมเนี่ย
เมืองใหญ่อะ
ภาวนาให้มีอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนนี้กูอยากเรียน skill ให้มันเสร็จ ไม่งั้นกูซ่อมรถไม่ได้ที
มันน่าจะอยู่แต่ข้างใต้เราเนี่ย
งั้นเราก็อยู่เมืองไอ้ตรงเมืองนี้ก่อนดิ
ฟาร์มก็ต้องฟาร์มเลยที่
แถวเราน่าจะหมดแล้วไผ่น่าจะไปหาพี่เป้หมดแล้ว
นอนเลยกูพาไปให้
เดี๋ยวงั้นไปหา
เออตก
เออเหี้ยกระตุกกระตุก
มันปีลงยังไงวะไอ้เหี้ยแม่งเจ็บ
มันเจ็บเลยอะ ครับเจ็บ
เออเดี๋ยว เดือนแม่งหายไป25เลยมั้ง กูแวะเข้าห้างเลยกัน
เดี๋ยวกูเคลียร์ตรงร้านให้
พาเพื่อนมาหาพาเพื่อนมาหา
มาไอ้เหี้ยเอ้ย
ขับกล้อง
บอลเตรียมกด F ตรงไอ้นี่ตรงกีก้ามาละมึงกด F
อ่ะกูไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วเพื่อนกูความฟิตเยอะ
อ๋อ โอเคกูยิงให้
โอเค
มาที่กู
อืม อ้าไอ้เหี้ย หิวเต็มหลอดเลย
เพื่อน
บอลล่อไปตรงมันล่อไปตรงมึงดิ
คือถ้ามึงอยู่กิ๊กอามาก็ฝากหยิบอาหารมาให้กูด้วยได้ปะ
เอออยู่ให้
เนี่ยว่าแต่จะชุจะหยิบเลยเฮียซอมบี้ให้หมดเลยเนี่ย
โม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 
ตรงมึงยังไม่ไป
ก
น่าจะเยอะแหละเหี้ยลากไปโดนขนาดนั้น
็ <laughs> ก็ ระดับหนึ่งเพื่อน